ใส่รองเท้าเปล่า
นี่นะคะ แล้วเราก็ใช้ผ้าคลุมไว้ คันเบ็ดก็วางข้างบนนี้นะคะ เต็มเป๊ะพอดีเลย คลุมไว้กันกระแทกกระจกนะ เรือ แล้วก็แผ่นนะคะ อ่าส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ประมาณนี้เลย มินขับมาด้าสองนะคะ จะพอดีเป๊ะมาก เครื่องนี่คะนี่เครื่องเป็นเครื่องสิบห้าแรงของคุสุนะคะ แล้วก็ถังน้ำมันถังน้ำมันอันนี้ยี่สิบห้าลิตรนะคะ
ถังน้ำมันสองถัง
แล้วก็ข้างในตรงนู้นเป็นถังน้ำมันสิบลิตร แล้วก็เป็นกระติก คือมันเต็มพอดีเป๊ะมากอะ่ะ
ล้อเลยครบ
เออ แล้วก็ล้อ ล้อล้อไว้ฝั่งนี้ นี่ล้อนะคะ ใส่เข้าซอกพอดี
แบบว่าเกิดมาคู่กันนะครับธรรมดามันก็ต้องอย่างนี้นะครับ
ใส่แม่งโคตรขี้โม้เลยอ่ะ
พี่โม้เลยครับวันนี้ตกหมึกกันไม่ได้โอ้โหเซ็งมากเลย
ค่ะอันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะคะ ที่ที่เวลาเราออกทริปทีหนึ่งเราใช้ มาด้าสอง ในการจัดอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย นี่นะคะ โอเค โอเค ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้มินด้วยนะ วันนี้มินไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีทริปอีกเมื่อไหร่นะคะ ไว้ติดตามกันนะทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย